เอลล์เหมือนเดิมแม่ช่องนี้ก็เตรียมบอบินเตรียมบินแล้วมึงจะมีบฟนไป้านฉันดินดี้วยนะนแงดิแรเสื้อหน้าบางนี่แหลนมากถ้าถดใจนะถ้ไปไหนไม่ต้องไปกัน่น่อดใก็มาอยู่จะถอนลมเยอะเลย

น้ำประลมชีวิตคุณลูกสาวันนี้ที่ห้าตั้งสามต้งก็แพงไหคะงีนี่ก็แจ๊พันล้านไปไหนไหนก็ุ้พูดว่ไที่ไ่่อยหรอที่เอ้าพ่ อันนี้เราเปิดรัวแสดงเขาอ่ะพี่คือแบบพบเลยเนี่ยไม่วันนี้นะครับมางานเปิดตัวโรงพยาบาล A H n c o s s Hospital นะครับแล้วก็ยินดีกับคุณหมอกรวินนะครับแล้วก็บอสดอกันนี้เราจะแก้ใหม่บ้างครับเพื่อทเิ่มเพิ่มเเพิ่มเิอุ้ยใช้ผู้เดิมแก้ก็ไปหลับไปไหม เดี๋ยวลงในบ้านเค้าก็เรียกเราเป็นซัมเบอร์หนึ่งแหละว่าเป็นกับแม่ลวดว่าเป็นกับตอนติดบ่อตอนนี้บอกลวดวันนี้นะครับก็น้องชายพิพิธยนอนฟินแลนด์นะคะซัมเบอร์ที่เที่ยวเที่ยงผัดนะครับแล้วก็พวกเขาเรียกว่าเอ่อบอสใหญ่ใจสปอร์ตนะครับบอสจอไฮออนนะครับแล้วก็น้องพิมพ์ในบ้านแคนนะครับทุกคนแล้วก็แม่น้องตอนจอย์นไฮออนนะครับ แล้วก็พี่โน้ตของเรานะคะพี่โน้ตสายเปย์ครับได้บอลแก็ได้บอเาไว้แล้วมองมากแหงไม่น้ตแล้วก็เฮียนะครับหน่อยัะเฮียหน่อยเราไปดอคือวันนี้ถ้าถ้าผมไม่มาไม่หัเพราว่าเแ่ค่ไนเพราว่า ยเอมากเรียไม่ได้ม่ดม่ดมีแต่พี่จะมีมูกันมีนอนแล้วแซว่ะมีนอนแซวดีกว่าคือปมจะถามสูดบกว่ามาำที่ใหญ่มากมากกว่าเด็มัดใจเนื้อใจหของมกามดมดมีที่ใมากมยังม่เยดิ ดนบอบเฉยช่องนี้ชัยไดสงบว้างเพื่อโดนไม่ทำนห้เราเสื่อม้งเมื่อไหร่อะกวันที่สช่วงนี้วได้ทำงาบอนบอกชามากเลยไมได้านาแบบนี้ไลฟ์ไมได้เลยไม่ได้เลยติดตังตัวแบนเอาด้วยแหรอโดนเยอะถ้าหายไรหมดเลยเบียรัวดา็คนหนึ่งอ๋อดาคนงนี้ บัวบ้านได้บ่างโหกี่คนเราด่าัวบาได้นได้บาโมกี่คนคนที่หนึ่งที่ดว่ม้ากว่านี้เขาบอกเขาบอกว่าพี่ว่าไม่ไปบาโฮหรออะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าันเปิดไอ้บ่าเม่นไอ้ลุงเสืองบอลไอ้ลุงก้อสงคมไอ้ห็่เขาอะอน่ช่วงที่หนอแต่วันที่หนึ่งเมษาเปข่บโผล่ีไม่ไดเาบีไม่้ตอนเนี้ยดื่มล้วดื่มล้วเท่าไหร่ดื่มละสองร้า2ิบบาท 大当た